ค่ำคืนนี้เงียบสงัด ลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างไม้เก่าของบ้านชนบท กลิ่นสมุนไพรอบอวลเต็มห้อง แสงจันทร์สาดส่องผ่านผ้าม่านบาง หญิงสาวนั่งขัดสมาธิหน้าโต๊ะไม้ มือกำยาหายากที่เก็บรักษาอย่างดี โรคร้ายที่ไม่มีใครรักษาได้ เธอกลับรักษาให้สำเร็จ ร่างกายของเธอเหนื่อยล้า แต่ใจยังเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น ความสำเร็จของวันนี้ยังคงสดชื่นในใจ เธอเดินไปยังห้องรับแขก แต่พื้นไม้ลื่นใต้เท้า ร่างของเธอเสียการทรงตัวทันที และแล้ว เธอล้มไปข้างหน้า ร่างของเธอตกลงบนใครบางคน เสียงกระแทกเบา หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มองขึ้นไป ใบหน้าหน้านิ่งของผู้ชายตรงหน้า เขาคือหนุ่มที่เธอเคยได้ยินชื่อเสียง นิ่งสงบแต่มีประกายบางอย่างในดวงตา เธอรู้สึกตัวแข็งทื่อ กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูก ทั้งสองเงยหน้าสบตากัน หัวใจของเธอเต้นแรงเกินกว่าปกติ อากาศรอบตัวเหมือนหยุดนิ่ง เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เขายิ้มอย่างแผ่วเบา แต่ดวงตากลับซ่อนความสนใจบางอย่างไว้ ความประหลาดใจและความอับอายปนกันทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและตื่นเต้น มือของเขาแตะมือเธอโดยไม่ตั้งใจ ไฟฟ้าช็อตเล็กๆวิ่งผ่านร่างกายของเธอ หัวใจเธอเต้นรัวเกินกว่าจะรับรู้ แสงจันทร์สาดส่องบนเสื้อของเธอและเขา ภาพนั้นช่างชวนให้ใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ทุกสิ่งรอบตัวเหมือนเงียบลง ยกเว้นเสียงหัวใจของเธอ และความรู้สึกที่เพิ่งเกิดขึ้น ความใกล้ชิดแบบไม่ตั้งใจนี้ทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามในใจ เธอถอนหายใจเบาๆ และพยายามดึงตัวเองออกจากเขา แต่สายตาเขายังคงจับจ้องเธอ รอยยิ้มบนใบหน้าเขาทำให้หัวใจเธอสั่น คืนนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไป ความรู้สึกที่หวานเจี๊ยบและชวนเขิน เกิดขึ้นทันทีโดยไม่ทันตั้งตัว เธอยืนตัวแข็งทื่อ แต่มือของเขายังคงแตะมือเธอเบาๆ เหมือนกำลังยืนยันว่าเขาอยู่ตรงนั้นจริงๆ แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่าง สะท้อนบนดวงตาของเขาทำให้มันเปล่งประกาย เธอเริ่มรับรู้ถึงอุณหภูมิรอบตัว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย แต่ไม่ใช่เพราะหนาว แต่เพราะความใกล้ชิดนี้ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจเขาอุ่นขึ้นที่ข้างแก้มเธอ โลกของเธอรอบตัวเหมือนหยุดหมุน ทุกอย่างเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นดัง สายตาของเขาสบกับสายตาเธอ ความรู้สึกบางอย่างส่งผ่านโดยไม่ต้องพูดคำใด ความอายผสมกับความตื่นเต้นทำให้เธอแทบลืมหายใจ เธอพยายามถอยหลัง แต่ร่างกายเหมือนติดอยู่กับเขา ทุกแรงที่พยายามถอยกลับ กลับถูกแรงดึงบางอย่างช้อนเอาไว้ เขาเอ่ยคำพูดเบาๆ เสียงนุ่มเหมือนกระซิบข้างหู ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นอีก เธอไม่กล้าหลับตา ไม่กล้าเลื่อนสายตาออกจากเขา ในความเงียบของค่ำคืน เธอเริ่มรับรู้ถึงความอบอุ่นที่แผ่จากร่างเขา ความใกล้ชิดแบบไม่ตั้งใจนี้ กลายเป็นความรู้สึกที่หวานและอ่อนโยน เธอไม่เคยคิดว่าจะรู้สึกแบบนี้กับใคร มือของเขาเลื่อนมาจับมือเธอแน่นขึ้น เหมือนบอกว่าไม่ต้องกลัว เธอหันหน้ามองเขาอีกครั้ง และเห็นประกายอ่อนโยนในสายตาเขา ความอายความตื่นเต้นและความอบอุ่น ผสมรวมกันจนหัวใจเธอสั่นไม่หยุด คืนนี้ ค่ำคืนที่เริ่มจากความผิดพลาดเล็กๆ กลับกลายเป็นคืนที่เต็มไปด้วยความหวาน และความรู้สึกที่เธอไม่เคยคาดคิด ทุกอย่างเหมือนความฝัน แต่เธอรู้ว่าเป็นความจริง เธอสูดหายใจลึก พยายามควบคุมหัวใจที่เต้นแรงเกินไป แต่สายตาของเขายังคงจ้องมาที่เธอ เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความสนใจ เขาเอียงหน้ามาใกล้ ราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบตัวเธอ เสียงหัวใจของเธอดังก้องในหู ความอบอุ่นของร่างเขาแตะต้องหัวใจเธอโดยไม่ตั้งใจ เธอเผลอยิ้มอย่างเขินอาย แต่เขากลับยิ้มตอบแบบเบาๆ รอยยิ้มนั้นทำให้หัวใจเธอสั่นรัวอีกครั้ง และทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยอย่างไม่น่าเชื่อ เขาเอ่ยเสียงนุ่ม คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย มันทำให้เธอรู้สึกว่า ค่ำคืนนี้ไม่ใช่ความบังเอิญอีกต่อไป เธอค่อยๆยื่นมือไปจับมือเขา และเขาก็ประคองมือเธออย่างทนุถนอม ความอายเริ่มจางลง แทนที่ด้วยความรู้สึกอบอุ่นและหวานลึก เธอเงยหน้ามองเขา และเห็นประกายความสุขซ่อนอยู่ในดวงตาเขา เธอหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นเหมือนดอกไม้บานในค่ำคืน ทั้งสองคนยืนอยู่ใกล้กัน ร่างกายสัมผัสเล็กน้อยแต่ชัดเจน เหมือนโลกนี้ถูกสร้างมาเพื่อค่ำคืนนี้ ทุกความรู้สึกที่หวานเจี๊ยบ ค่อยๆแทรกซึมเข้ามาในใจของเธอ เขาเอียงหน้าเข้ามาใกล้อีกครั้ง และคราวนี้เธอไม่หนี ร่างกายของเธอผ่อนคลาย หัวใจเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความรู้สึกที่เธอไม่เคยคิดว่าจะมี ค่ำคืนนี้ เริ่มต้นจากความผิดพลาดเล็กๆ กลายเป็นคืนแห่งความหวาน และความรักที่ค่อยๆก่อตัว เธอรู้แล้วว่า ชีวิตบางครั้งก็สวยงามจากความบังเอิญที่สุด เธอหลับตา และในใจเต็มไปด้วยความสุข พร้อมกับคำมั่นบางอย่างที่เกิดขึ้นเงียบๆว่าเธอและเขา จะไม่ปล่อยให้ความใกล้ชิดครั้งนี้หายไปง่ายๆความเงียบรอบตัวยังคงอยู่ แต่ในหัวใจของทั้งสองคน กลับเต็มไปด้วยความอบอุ่น และความหวานเจี๊ยบที่ไม่มีวันลืม ค่ำคืนนี้ จะถูกจดจำไปตลอดชีวิตของเธอ และทุกครั้งที่คิดถึง หัวใจเธอก็ยังเต้นแรงเหมือนตอนแรกพบ ค่ำคืนเริ่มลึกลง แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่างสร้างเงาละมุนบนพื้นไม้ เธอยังยืนใกล้เขา หัวใจเต้นแรงและเต็มไปด้วยความอบอุ่น เขาเอียงหน้าลงมาใกล้ ราวกับโลกทั้งใบมีเพียงสองคนนี้ สายตาของเขาซับซ้อนแต่จริงใจ ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เธอหลับตาอีกครั้ง และครั้งนี้ไม่หนีจากเขา ร่างกายของเธอผ่อนคลาย ทุกความเขินอายและความตื่นเต้นผสมเป็นความสุขอ่อนโยน เสียงลมหายใจสอดประสานกัน เขาเอื้อมมือกุมมือเธอแน่นขึ้นเล็กน้อย เหมือนบอกว่าไม่ต้องกลัว และเธอก็เชื่อใจเขาอย่างเต็มหัวใจ ทั้งสองคนยืนอยู่ในความเงียบ แต่ความเงียบนี้กลับเต็มไปด้วยความหมาย สายตาสัมผัสและความใกล้ชิด พูดแทนคำพูดทั้งหมด เธอยิ้มให้เขาอย่างเขินอาย และเขาก็ยิ้มตอบอย่างอ่อนโยน ความรู้สึกหวานเจี๊ยบนี้ ค่อยๆแทรกซึมเข้าหัวใจเธอทีละน้อย เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้อีกครั้ง คราวนี้เธอไม่ขัดขืน ร่างกายของเธอเข้าหาเขาเอง และหัวใจของเธอเต้นแรงที่สุดในชีวิต คืนนี้ ความผิดพลาดเล็กๆกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก ความอบอุ่นที่ไม่คาดคิด สร้างความทรงจำที่เธอจะไม่ลืมตลอดชีวิต ทั้งสองคนอยู่ใกล้กัน มือประสานกัน หัวใจสื่อสารกันโดยไม่ต้องเอ่ยคำ และค่ำคืนนี้ กลายเป็นคืนที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งหวานทั้งอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่แท้จริง แสงจันทร์ค่อยๆจางลง และความเงียบของบ้านชนบทยังคงอบอวล เธอและเขายังยืนใกล้กัน สายตาและรอยยิ้มยังสื่อสารโดยไม่ต้องพูด เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นในมือของเขา เหมือนโลกทั้งใบถูกโอบล้อมด้วยความปลอดภัย หัวใจของเธอสงบลง แต่ก็เต้นแรงด้วยความสุขที่ไม่เคยมีมาก่อน เขาเอียงหน้าเข้ามาอีกครั้ง และคราวนี้เธอไม่หนี ริมฝีปากของเขาแตะสัมผัสกับเธออย่างเบาๆ ทำให้หัวใจของเธอสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม ความหวานเจี๊ยบและความละมุนละไมทำให้เธอรู้สึกเหมือนบินอยู่บนเมฆ เธอหลับตาและยิ้ม ปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดเติมเต็มใจ คืนนี้ไม่ใช่เพียงความบังเอิญอีกต่อไป มันคือความทรงจำที่จะอยู่กับเธอตลอดไป เขาโอบเธอไว้แน่น แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยน และเธอก็ซบลงอย่างเชื่อใจความรู้สึกของทั้งสองประสานกัน อบอวลไปด้วยความรักที่เพิ่งเริ่มเบ่งบาน ค่ำคืนสิ้นสุดลงอย่างเงียบสงบ แต่ความรู้สึกหวานเจี๊ยบ อบอุ่นและตื่นเต้น ยังคงอยู่ในหัวใจของเธอ พร้อมที่จะเริ่มเรื่องราวใหม่ ของความรักและความใกล้ชิดที่แท้จริง เช้าวันใหม่แสงแรกสาดผ่านหน้าต่าง เธอตื่นขึ้นพร้อมกับความอบอุ่นที่ยังคงอยู่รอบตัว มือของเขายังประสานมือเธอ หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงแต่เต็มไปด้วยความสงบ เธอเงยหน้ามองเขา และเห็นรอยยิ้มอ่อนโยนบนใบหน้าหน้านิ่งของเขา สายตาที่อบอุ่นทำให้เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งรอบตัวสวยงามขึ้นทันตา เขาเอ่ยเสียงนุ่ม คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ทำให้เธอยิ้มอย่างเขินอาย และหัวใจเธอเต็มไปด้วยความสุข ทั้งสองคนลุกขึ้นจากเตียงไม้เก่า แต่ยังคงประสานมือกัน เดินออกไปยังระเบียงบ้าน แสงแดดยามเช้าอบอุ่นราวกับโอบกอดพวกเขาไว้ เธอสูดลมหายใจลึก รับรู้ถึงความสดชื่นของเช้าวันใหม่ และรู้ว่าเธอไม่เคยรู้สึกปลอดภัยหรือมีความสุขแบบนี้มาก่อน เขาโน้มตัวเข้ามาอีกครั้ง รอยยิ้มของเขาส่งตรงถึงหัวใจเธอ และคราวนี้ เธอก็ยิ้มตอบอย่างเต็มใจ ปล่อยให้ความรู้สึกทั้งหมดไหลเข้ามาในใจ ค่ำคืนแห่งความบังเอิญ เปลี่ยนเป็นวันใหม่แห่งความรัก ทุกความใกล้ชิดทุกรอยสัมผัส ถูกจดจำและกลายเป็นความทรงจำที่อบอุ่นที่สุด เธอรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ค่ำคืนและเช้าวันนี้ จะอยู่ในใจเธอเสมอ เป็นความรักที่เริ่มจากความบังเอิญ แต่จบลงด้วยความจริงใจและความหวานเจี๊ยบ และตั้งแต่นั้นมา ชีวิตของเธอและเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และเรื่องราวความรักที่ไม่มีวันลืม ทุกวันของเธอเริ่มต้นด้วยรอยยิ้ม และมือของเขายังคงประสานมือเธอแน่น ทุกการสบตา ทุกการเอ่ยคำพูดเบาๆ เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความใส่ใจ เธอเริ่มรู้สึกว่า ชีวิตของเธอไม่เคยสวยงามและอบอุ่นขนาดนี้มาก่อน ทุกสิ่งรอบตัวดูสดใส แม้เสียงนกร้องหรือแสงแดดยามเช้า ก็เหมือนมีรสหวานเจี๊ยบปนอยู่ด้วย เขาพาเธอเดินชมสวนหลังบ้าน มือของเขายังคงประคองเธอเบาๆ และหัวใจของเธอก็เต้นแรงเกินคำบรรยาย สายตาและรอยยิ้มของเขา เหมือนสื่อสารว่า คืนนี้และทุกวันต่อจากนี้ จะมีเพียงความรักและความใกล้ชิด เธอหัวเราะเบาๆ เขายิ้มตอบอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั้น อบอวลไปในอากาศ ทำให้หัวใจของเธอพองโตด้วยความสุข ค่ำคืนแห่งความผิดพลาดเล็กๆและเช้าวันใหม่แห่งความใกล้ชิด สอนให้เธอรู้ว่า ชีวิตบางครั้งสวยงามที่สุด เมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด และตั้งแต่นั้นมา ทุกย่างก้าวของเธอ เต็มไปด้วยความหวาน ความอบอุ่น และความรักที่แท้จริง เธอรู้ว่า ไม่ว่าจะวันไหน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หัวใจของเธอและเขา จะเต้นสอดประสานกันเสมอ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆแต่ความรู้สึกของเธอกับเขา กลับยิ่งแน่นแฟ้นขึ้นทุกวัน รอยยิ้มเสียงหัวเราะ และสายตาที่ส่งถึงกัน กลายเป็นเรื่องปกติแต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอเริ่มตระหนักว่า ค่ำคืนแห่งความผิดพลาดเล็กๆกลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความรักและความอบอุ่น ที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อน ทุกเช้า เธอตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า และมือของเขายังคงประสานมือเธอแน่น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรัก เหมือนยืนยันว่า เธอคือคนสำคัญที่สุดในชีวิตเขา บางครั้ง เธอเผลอหัวเราะเพราะความเขินอาย และเขาก็หัวเราะตอบอย่างอ่อนโยน ทุกการสบตาทุกสัมผัส กลายเป็นบทสนทนาที่ไม่ต้องเอ่ยคำ เต็มไปด้วยความหวานและความอบอุ่น ค่ำคืนยังคงมีรอยจันทร์ แต่เธอไม่กลัวความมืดอีกต่อไป เพราะหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรัก และเธอรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ ความหวานเจี๊ยบที่เริ่มจากความบังเอิญ ได้กลายเป็นความรักที่แท้จริง ความอบอุ่นที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิด จะอยู่ในใจของเธอตลอดไป และทุกครั้งที่เธอนึกถึงค่ำคืนแรกนั้น หัวใจของเธอก็ยังเต้นแรงเหมือนเดิม ชีวิตของเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่เพียงเพราะโรคร้ายที่หายไป แต่เพราะความรักและความใกล้ชิด ที่ทำให้ทุกวันของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความอบอุ่น และความหวานเจี๊ยบ ที่ไม่มีวันเลือนหาย วันเวลาผ่านไป แต่หัวใจของเธอและเขา ยังคงเต้นสอดประสานกันเหมือนเดิม ความใกล้ชิดไม่เคยจางหาย แต่กลับแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นในทุกวัน เธอเริ่มเข้าใจ ว่าความรักที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากความสมบูรณ์แบบ แต่เริ่มจากความบังเอิญ และความใส่ใจซึ่งกันและกัน ค่ำคืนแห่งความผิดพลาดเล็กๆ กลับกลายเป็นความทรงจำที่งดงามที่สุดในชีวิต เขาไม่เคยปล่อยมือเธอ และเธอก็ไม่เคยปล่อยมือเขา ทั้งสองเดินผ่านวันธรรมดาไปด้วยกัน รอยยิ้มของเขา เสียงหัวเราะของเธอ ทุกอย่างเต็มไปด้วยความอบอุ่น บางครั้งเธอหยุดมองเขา เพียงเพื่อรับรู้ว่า โลกนี้ช่างสวยงาม เมื่อมีเขาอยู่เคียงข้าง ทุกความหวานเจี๊ยบทุกย่างก้าว ถูกเก็บไว้ในหัวใจของเธอ และจะอยู่ตรงนั้นตลอดไป ค่ำคืนและเช้าวันใหม่ ไม่ใช่เพียงช่วงเวลาของวัน แต่เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความรัก ความใกล้ชิด และความหวานเจี๊ยบที่แท้จริง หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุข และรู้ว่าเธอพร้อมจะเผชิญทุกอย่าง ตราบใดที่เขาอยู่เคียงข้าง ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ใช่เพียงเพราะโรคร้ายหายไป แต่เพราะความรักและความอบอุ่น ที่เกิดจากค่ำคืนหนึ่ง ที่ความบังเอิญทำให้หัวใจทั้งสองรวมกัน และจากนั้น ทุกวันของเธอก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความหวานเจี๊ยบ และความสุขอย่างไม่มีวันสิ้นสุด วันเวลาผ่านไปอย่างเงียบๆแต่หัวใจของเธอและเขา กลับเต้นสอดประสานกันอย่างแน่นแฟ้น รอยยิ้มและเสียงหัวเราะ กลายเป็นสิ่งที่เติมเต็มทุกวันของเธอ เธอเริ่มตระหนักว่า ความรักไม่จำเป็นต้องเริ่มด้วยความสมบูรณ์แบบ แต่เริ่มจากความบังเอิญ จากความใส่ใจเล็กๆและการอยู่เคียงข้างกันในทุกช่วงเวลา ค่ำคืนที่เธอเผลอล้มทับเขา กลับกลายเป็นความทรงจำที่แสนหวาน และกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความใกล้ชิด ทุกครั้งที่เธอนึกถึง หัวใจเธอจะเต้นแรงด้วยความสุข ทุกเช้าเธอตื่นขึ้นพร้อมรอยยิ้ม มือของเขายังคงประสานมือเธอแน่น และสายตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความรัก เธอรู้สึกปลอดภัย และเต็มไปด้วยความอบอุ่นที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อน เขาพาเธอเดินชมสวนหลังบ้าน แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านใบไม้ เสียงนกร้องและลมพัดผ่าน เหมือนสร้างโลกที่เต็มไปด้วยความหวานเจี๊ยบ ทุกสิ่งรอบตัวกลายเป็นฉากหลังของความรัก เธอหัวเราะ เขายิ้มตอบ ทุกความรู้สึกผสมผสานเป็นความสุข และความใกล้ชิดที่ค่อยๆเติบโต ทำให้เธอรู้ว่า ค่ำคืนและเช้าวันใหม่ที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงเรื่องราวบังเอิญ แต่เป็นเรื่องราวความรักที่แท้จริง และตั้งแต่นั้นมา ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความหวาน ความอบอุ่น และรอยยิ้มที่เกิดจากหัวใจของเขา ทุกวันทุกคืน เธอรู้ว่า ความรักนี้จะอยู่กับเธอตลอดไป เป็นความสุขที่แท้จริง และเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวความรัก ที่ไม่มีวันจบ เวลาผ่านไป แต่ความรู้สึกของเธอกับเขา ยังคงสดชื่นเหมือนวันแรก รอยยิ้มของเขา เสียงหัวเราะของเธอ และการสบตากัน กลายเป็นเรื่องปกติแต่เต็มไปด้วยความหมาย เธอรู้แล้วว่า ความรักบางครั้งเริ่มจากความบังเอิญ แต่เมื่อมันเกิดขึ้น ก็สามารถเติมเต็มชีวิตได้อย่างไม่คาดคิด ค่ำคืนแห่งความผิดพลาดเล็กๆ กลับกลายเป็นความทรงจำที่งดงามที่สุด ทุกเช้าเธอและเขาตื่นขึ้นด้วยรอยยิ้ม มือประสานกันแน่น และสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก เธอรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่น ราวกับโลกนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อพวกเขาเพียงสองคน ทุกวันที่เธอเผลอยิ้ม ทุกครั้งที่เขาหัวเราะตอบ หัวใจของเธอก็เต็มไปด้วยความสุข และความหวานเจี๊ยบ ที่ไม่มีวันเลือนหาย ค่ำคืนแรกนั้น กลายเป็นตำนานเล็กๆในหัวใจของเธอ ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ใช่เพียงเพราะโรคร้ายหายไป แต่เพราะความรักและความอบอุ่น ที่เกิดจากค่ำคืนหนึ่ง และเติบโตขึ้นในทุกเช้า ทุกวันที่เธอใช้ร่วมกับเขา เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความหวาน และความสุขที่แท้จริง ทุกครั้งที่เธอนึกถึงเรื่องราวนั้น หัวใจของเธอยังคงเต้นแรงเหมือนวันแรกพบ และเธอรู้ว่า ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี ความรักที่เกิดจากค่ำคืนบังเอิญ จะอยู่กับเธอและเขาตลอดไป เป็นความสุขที่แท้จริง และเรื่องราวหวานเจี๊ยบที่ไม่มีวันสิ้นสุด ค่ำคืนสุดท้ายของเรื่องราว บ้านชนบทเงียบสงัดและอบอวลไปด้วยกลิ่นสมุนไพร เธอและเขานั่งอยู่ด้วยกันบนระเบียงไม้ มือของเขายังคงประสานมือเธอแน่น สายตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เธอเงยหน้ามองเขา รอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจเธอพองโต และเธอก็หัวเราะเบาๆด้วยความสุข เสียงหัวเราะนั้นกลายเป็นเพลงที่อบอวลในค่ำคืน เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากแตะเบาๆบนหน้าผากเธอ เป็นการสัมผัสที่อ่อนโยนและมั่นคง ทำให้เธอรู้สึกว่าทุกสิ่งในโลกนี้ปลอดภัย และเต็มไปด้วยความรัก เธอซบหน้าลงกับอกเขา หัวใจทั้งสองเต้นสอดประสานกัน ค่ำคืนที่เริ่มจากความผิดพลาดเล็กๆ กลับกลายเป็นเรื่องราวความรักที่งดงามที่สุด ความหวานความอบอุ่นและความใกล้ชิด ถูกเก็บไว้ในหัวใจของทั้งคู่ และเมื่อแสงจันทร์ค่อยๆจาง พวกเขายืนเคียงข้างกัน มองไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืน หัวใจเต็มไปด้วยความสุข และความรู้สึกว่าชีวิตนี้ เพิ่งเริ่มต้นอย่างแท้จริง ทุกสิ่งรอบตัวสงบ แต่หัวใจของเธอและเขา ยังเต็มไปด้วยความรัก ความหวานเจี๊ยบ และความสุขที่ไม่มีวันสิ้นสุด เรื่องราวของเธอจบลงด้วยรอยยิ้ม และความทรงจำที่งดงาม ซึ่งจะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต